มาคอ
ทออะทา
อา คาอะไร คา
ทา
ถูกต้องโยง
โนเลย
โยงนะ โยงให้ถูกนะ
ตัวเลย
นิ้วชี้ไว้คา
จี
ถา
เลย
โยงมาให้ถูกถูกต้องพูดด้วยอ่าน
ทอ
คา
หา ทา
ถูกต้องต่อไป
โน
อา
หาลา
ลาอะไรลาอะไร ลา
ดันดูเลย
ลาอะไร
เด
ลาอะไร
ดูเลย
ผิดลาลาเอาใหม่ลาอะไร
นะ
ดูข้างบนข้างบนข้างบน
บน
ลาอะไร
เลย
อ่ะ
ลา
ลา
ลาดูเลย
เอาเติมเติม ลา
ไปหา ไปเลย
คู่กับคำไหนลาอะไร อันนี้โยงไปแล้วนี่ไง รอเป็นคำคำนี้ก่อนอ่ะกอ
เอา ก็หาจะ
อะ กะอะไรกะอะไร
จายะ
เออกะ
จะละ
กะลาไหนล่ะคำว่าลาอ่ะกะ
จะ
นะไม่ใช่กออะ
จะ
กะอะไร
จะนั่น
กะ กะอะไรเติม
ไปเลย
นึกเอานึกเอาอ่ะกะอะไรควรจะเป็นคำว่าอะไรกะ
จะจะ
กะอะไรหาหาแล้วเติมกะ
เลย
กะกาไม่ใช่กะ
นี่ กล้าเลย
ให้มันเป็นคำกะ
กับ
อะไร
ถอ
อ่านว่าอะไร
ซาลาโรหา หา
นี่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 
ดิโด
รอ อา
หาลา
อะอะไร
ตา
กะ
งา
เออกะ
ตะลา
กะลาอ่ะโยงให้ถูกนะเอานิ้วชี้มา
ลา สีเลยสี
ชี้ไว้อ่ะกะอะไรกะ
สี สีจะลา
กะลาอ่ะโยง
ลา จะเลย
กะลา
ดาเลย สอเลย
อ่ะโยงโยงโยง
โลโลโล
กะลาต่อไปคำว่าอะไร
สี
ลือลือสีไหนไหนคำไหนถูกต้องเยี่ยมอ่ะนิ้วชี้ไว้เดี๋ยวโยงผิดอ่ะโยงไหนสี
สี สีเลย สีเลย
ลือ
สี
สี อ่ะพูดด้วย ลือ
สี
อ่ะต่อไปคำนี้อะไร
อี
อีอะไรอี
อีเลย
อี อีลาไม่ใช่อี
ดูเลยอี
อีอะไรดูดี
ดูเลย
ๆอี
อี
อันนี้โยงไปแล้ว
ดูเลย
อ
อีอีอี
อี อีอีอะไรอีอะไรดูให้ทั่วปันดูให้ทั่วอี
บัว ดูบัว
อี
นี่ อี
อีอะไร
อีเลย
อ่านดีๆออี
อีอีอี
อี
อีอี
ผิด คำนี้ก่อนก็ได้สอ
ส
อา
หาสา
สาอะไร สา
สาระ
ไหนอะคำไหนคำไหนสาลาไหนคำไหน
เอ สาระ
คู่คำไหนเออคำนี้โยงแล้วนี่ดูดีๆ